สวัสดีครับ วันนี้ อยู่ที่ไร่นาเขียวรุ่งเรืองนะครับ ก็นั่งฟังเสียงนก นานาชนิดกันนะครับ ก็ลองลองฟังดูครับ มีนกอะไรบ้างก็ คอมเมนต์ ได้เลยครับตอนนี้ นกก็บิน เยอะนะครับ หลายชนิด แต่ไม่แน่ใจ ได้ยิน เสียงร้องกันบ้างหรือเปล่านะครับยังไงก็ลองคอมเมนต์กันดูครับว่ามีนกอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ